สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอลอีกแล้วนะครับเมื่อวานนี้เรามาพามาชมตัว เอทีฟ วันนี้เรามาชมตัว Yaris กันนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะครับถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับ กระจังหน้านะครับ ด้านหน้าปรับเปลี่ยนมาใหม่ สวยงามขึ้นนะครับ ดูโดดเด่นหรูหรา มากขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Yaris Sport Premium นะฮะ ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าเราดูไปแล้วนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ ปัดเงาลาย two-tone นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ปัดเงาลาย two-tone นะครับ สภาพอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับ จะเป็นสีเป็นสีขาวมุกนะฮะ ตัวนี้สีขาวมุกนะฮะ ไม่ใช่สีขาว super white เป็นสีขาวมุกเลย หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะฮะ ตัวนี้ กระจกมองข้างยังคงเดิมนะฮะ ยังคงเดิม เป็นสีดำแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ตัวนี้สีดำแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างยังคงเดิมเหมือนกัน อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตร ให้ความประหยัดและคุ้มค่ากับการใช้งานของลูกค้ามากๆเลยนะครับ ตัวนี้ด้านบนหลังคาจะไม่เหมือนตัว เอ ที นะฮะ เอ ที จะเป็นหลังคาดำนะครับ พร้อมครีบฉลามสีดำ อันนี้จะเป็นหลังคาสีขาวมุก สีเดียวกับตัวรถเลย พร้อมครีบฉลามสีขาวมุกด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ สวยงามนะฮะ มีครีบฉลามสีขาวมุกนะฮะ ตัวนี้ ด้านสเกิร์ตท้ายมีมาปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะฮะ สวยงามขึ้น สปอร์ตโดดเด่นมากขึ้นนะครับ ดูหรูหราดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ กับจะมี นี่ฮะ กล้องมองหลังนะครับ รุ่นสปอร์ตก็มีนะฮะ รุ่นท็อปก็มีนะฮะ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างฝั่งด้านนี้นะฮะ เบาะท้ายรถ จะเป็นสีดำนะฮะ สีดำ สีดำตัวเดียวกับภายในสีดำเลยนะฮะ ดูหรูหราพรีเมียมนะครับ นั่งสบายนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นเบาะหนังจากโรงงานเลยนะครับ ของแท้จากโรงงานมาเลยนะครับ ตัวนี้คันด้านหลังตัวนี้ก็จะมีช่องจ่ายไฟด้วยอ่าสำหรับคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ด้านหลังนะครับ จะมีช่อง ช่องจ่ายไฟให้ด้วยตัวนี้นะครับสองจุดนะฮะสองจุด ยี่สิบเอ็ด แอมป์นะฮะ ส่วนด้านประตูฝั่งด้านคนขับนะฮะ ตัวนี้มาพร้อม กุญแจรีโมท smart key แล้วก็ smart entry นะฮะ ใช้งานง่ายสะดวกนะฮะตัวนี้ อ่า และที่สำคัญตัวนี้จะมีปุ่ม Push Start Smart Entry นะครับ ปุ่ม Engine Start Stop นะครับ ตัวนี้ ง่ายต่อการใช้งานนะครับหรูหราดูแพงมากเลยนะครับ ตัวนี้ มีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับนี่ให้ความดูหรูหราดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม สวยงามดูแลรักษาง่ายนะครับ มีหน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอแอร์อัตโนมัตินะครับผมหัวเกียร์ก็ดูหรูหรานะครับ ตัวนี้ ความปลอดภัยระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นกระกระจกตัดลดแสงอัตโนมัตินะฮะกระจกตัดลดแสงอัตโนมัติ พร้อมกับกล้องบันทึกด้านหน้านะครับ จากของแท้โตโยต้าเลยนะครับ มาพร้อมกัน ตัวนี้ก็จะมีระบบควบคุมความปลอดภัยหลาย ๆ อย่างเข้ามา ไม่ว่าจะเตือนออกนอกเลนความปลอดภัยค่อนข้างจะมีมาแบบครบครันในรุ่นนี้นะฮะ และที่สำคัญในช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะฮะสำหรับผู้ลูกค้านะครับอยากได้รถช่วงนี้ดาวน์น้อยส่งน้อยดอกเบี้ยถูกนะครับของแถมชุดแต่งจัดเต็มเรามีให้คุณลูกค้าเลยแต่คุณลูกค้าสนใจทักเข้ามาหาบอลนะครับ ในเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หก สอง สี่ ห้า สอง นะครับศูนย์บริการของโตโยต้านะครับอยู่ที่ ศูนย์ สี่ สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สอง หก เจ็ด นะครับโตโยต้าขอนแก่นสาขาชุมแพนะครับ เพื่อคุณลูกค้าโปรโมชั่นโปรโมชั่นพิเศษตรงนี้ให้กับคุณลูกค้านะครับสนใจอยากได้โปรโมชั่นแคมเปญดีๆนะครับทักมาหาบอลได้เลยวันนี้ก็ขอ present ตัว Yaris Sport Premium ไว้ณแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ